เฮ้ยพวกมึง กูมีอะไรจะถามน่ะ บุคคลใดที่แข็งแกร่งกว่าชักกี้
ว่านะ กูรู้จักอยู่คนหนึ่งอะ
ใครล่ะ ตอบมาดิ
และนี่ก็คือเป็นปกชาไงล่ะ
โอเค หนึ่งเลย ไม่มีใครรู้จักมันเลย สอง ทำไมมันเหมือนก็อดซิลล่าจังวะ
ใช่ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ ๆ เลย
นี่พวกมึงไม่รู้กันจริงๆเลยดิ ฟังนะ บุคคลคนนั้นน่ะ เขาอยู่กับพวกมึงมาตั้งแต่เด็ก แต่พวกมึงเสือกไม่รู้กันอีกแม่งเอ้ย โอเค งั้นพวกมึงดูนี่แล้วกัน
Here on the scene. twenty racks don't feel like nothing to me. Came from the streets, it turned me to a beast. Invisible set diamonds.
First on tracks, had a whole bunch of work at the got a whole lot of bays. I first take a game, change a burst with a change gon' hurt, but it really ain't a game.